สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายจากฝั่งโอไฮโอคือเก่าจ้า ช่วงนี้บ่ค่อยสำบายจ้าพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อละ มื้อนี้เลยได้โอกาสสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวกินกันจ้า ช่วงนี้แตงกวาที่เฮาปลูกไว้นะจ้า ต้นเดียวนี่ล่ะ เป็นหมากหลายหลายกินนำก็บ่ทันพี่น้อง ก็เลยสิพาพี่น้องเฮ็ดแตงกวาดองกันจ้ามื้อนี้ หรือว่าเขาเอิ้นว่า pickle นะจ้า แตงกวาดองสิพาพี่น้องเฮ็ดมื้อนี้นะจ้า เป็นแบบเปรี้ยวหวานนะจ้า หรือว่าเขาเจ้าเอิ้นว่า bread and butter pickle ส่วนแบบเค็มเขาเจ้าเอิ้นว่า dill pickle ส่วนตัวแล้วนี่บ่ค่อยมักแบบเค็มปานใดจ้ะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันสิเค็มจัดโพด รู้สึกว่าอันนี้สิถูกปากเฮาหลายกว่านะจ๊ะ ก็เลยสิพาพี่น้องเฮ็ดเนาะ ผักอยู่ในสวนตอนนี้ก็เริ่มให้ผลผลิตหลายแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศนะจ๊ะ หน่วยน้อยๆ ส่วนที่เป็นหน่วยใหญ่ก็ยังเขียวอยู่ อันนี้ก็สุกแล้ว เดี๋ยวต้องฟ้าวเก็บก่อนจ้ะ ก่อนที่กระรอกกระแตมันสิไปเอาไปกินก่อน พอดีเลยจ้ะ เดี๋ยวตอนเที่ยงก็สิได้ตำแตงใส่มะเขือเทศ ผลผลิตจากสวนเฮานี่ล่ะจ้ะ แซ่บดีคัก สดๆเลยจ้ะพี่น้อง บางคนก็สิว่าปลูกผักส่ำนี้ก็เอามาอ้าง มันบ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาอยู่ไกลๆบ้านแบบนี้ เฮาสามารถปลูกได้ แล้วก็หากินได้แบบนี้ เฮารู้สึกภูมิใจเจ้าของเด้อพี่น้อง กินผลผลิตจากฝีมือเจ้าของนี่รู้สึกว่ามันสิภูมิใจหลายจ้ะ โดยเฉพาะเฮามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแบบนี้ ปลูกผักแล้วก็ได้กินผลผลิต แล้วก็มันก็สิมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตอนนี้บักพริกก็เริ่มใหญ่แล้วนะจ๊ะ แต่ว่ายังอ่อนๆอยู่ เดี๋ยวต้องรอให้มันสุกก่อนจ้ะ จะค่อยเก็บ เก็บไปแช่แข็งไว้ เพื่อที่ได้กินหน้าหนาวนะจ๊ะ แต่ว่าตอนนี้ก็กินได้คือกันจ้ะ ผู้ใดมักกินหน่วยเขียว ลางเทื่อก็มาเก็บเอาไปกินคือกันจ้ะ เอาไปใส่ตำบักแตง ใส่ตำบักหุ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นส่วนประกอบที่สิเฮ็ดแตงกวาดองนะจ๊ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาก็สิใช้แต่แตงกวา ก็สิเป็นหน่วยน้อยๆ แต่ว่าอันนี้เราเอามาดัดแปลงนะจ๊ะ แตงกวานี่ยังอ่อนอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง หน่วยส่ำนี่ก็อ่อนอยู่เด้ข้างใน อันนี้มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นแตงกวาดองแบบรวมมิตรนะจ๊ะ ใส่แบบหลายๆอย่างนำกัน เราเคยลองเฮ็ดกินแล้วจ้ะพี่น้อง แซ่บคัก เดี๋ยวจั่งใดพี่น้องลองเฮ็ดตามเด้อจ้ะ ผักที่ใส่มื้อนี้ก็หลักๆก็มีแตงกวา มีแครอท มีพริกหยวก กระเทียม แล้วก็หอมหัวใหญ่จ้ะพี่น้อง ตามนี้เลยจ้ะ หรือว่าผู้ใดมีไอเดียดีสิใส่แนวอื่นเพิ่มแล้วก็ตามสะดวกเลยจ้ะพี่น้อง แตงกวาเฮาหลังจากล้างแล้ว เฮาก็เอามาหั่นแบบนี้จ้ะ หั่นแบบเป็นสไลด์เล็กๆแบบนี้นะจ๊ะ หรือว่าบางคนมักหั่นแบบขวางก็เฮ็ดได้คือกันจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้สิเฮ็ดแบบเป็นเหรียญๆแบบนี้จ้ะ ส่วนใหญ่แล้วทางนี้เขาเจ้าก็สิมีแตงกวาสำหรับการดองโดยเฉพาะนะจ๊ะที่เป็นแตงกวาหน่วยน้อยๆ เขาเอิ้นว่า pickle cucumber แต่ว่าอันนี้เราปลูกเองจากสวนเรามีแบบนี้เราก็ใช้แบบนี้ได้จ้ะพี่น้อง นี่แครอทเราขูดเปลือกออกแล้วก็มาหั่นแบบนี้จ้ะ หรือว่าผู้ใดที่มักแบบเป็นแท่งเป็นแครอทหน่วยน้อยๆที่เป็น แบบน้อยๆนี่ก็สามารถใส่ได้คือกันจ้ะเอาบางคนก็ใส่แบบเบิดหัวเลยก็มีจ้ะ สำหรับหอมหัวใหญ่นะจ๊ะมันหัวใหญ่โพดก็เลยสิใส่ครึ่งหัว อันนี้ก็เอามาหั่นสไลด์ๆแบบนี้เลยจ้ะ อันนี้เป็นพริกหยวกนะจ๊ะอันนี้เอาเม็ดข้างในมันออกก่อนเอาแกนมันออกก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาหั่นจ้ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็เอาแบบเผ็ดใส่ได้ ก็ได้คือกันจ้ะ อันนี้ก็ใส่มันสิบ่ค่อยเผ็ดปานใดนะจ๊ะเป็นรสชาติแบบเผ็ดน้อยๆก็พอดองแล้วมันก็สิแซ่บไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ ต่อมาก็สิเป็นกระเทียมจ้ะกระเทียมนี่ก็สิผ่าแบบตัดเป็นท่อนหยาบๆแบบนี้นะจ๊ะเพื่อสิให้มันมีรสชาติถ้าเกิดเราเอาใส่เบิดหัวแล้วบางทีน่ะมันก็เป็นยากนะจ๊ะพี่น้องเหมือนเขาเจ้าดองกระเทียมมันต้องใช้เวลาจ้ะแต่ว่าอันนี้ เราต้องตัดครึ่งเดี๋ยวมันสิเข้าน้ำเข้าเนื้อกว่ากันจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ผสมผักทุกอย่างเข้านำกันนะจ๊ะแล้วก็ใส่เกลือลงไปเกลือนี่ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะเลยจ้ะก็คลุกๆทุกอย่างเข้ากันจ้ะ หลังจากคลุกทุกอย่างเข้ากันแล้วนะจ๊ะพี่น้องเราก็เอาพลาสติกมาคลุมไว้เอาใส่ตู้เย็นไว้ประมาณ1ชั่วโมงเด้อจ้ะ จากนั้นเรามาเตรียมน้ำสำหรับดองเลยจ้ะพี่น้อง อันดับแรกที่ใส่ไปก็คือเป็นน้ำตาลทรายขาวใส่2ถ้วยเลยจ้ะ ต่อมาก็จะเป็นมัสตาร์ดซีดนะจ๊ะใส่1ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยจ้ะ หลังจากนั้นก็สิใส่ ground clove เม็ดขึ้นฉ่าย ขมิ้น เม็ดพริกไทยดำ ตามด้วยน้ำส้มสายชูจ้ะ2ถ้วย สุดท้ายก็สิใส่น้ำลงไปจ้ะ หลังจากนั้นเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันเลยจ้ะให้น้ำตาลมันละลาย แล้วเอาไปตั้งไฟจ้ะตั้งไฟอ่อนเด้อจ้ะพี่น้องตั้งไฟอ่อนถึงประมาณกลางไฟกลางนะจ๊ะคนๆไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลมันละลายนะจ๊ะพี่น้องบ่ต้องใส่ไฟแรงเด้อใส่แบบอ่อนๆพอให้มันอุ่นๆนี่จ้ะ หลังจากนั้นจ้ะ1ชั่วโมงผ่านไปเฮาก็เอาผักที่เฮาใส่ตู้เย็นไว้ออกมานะจ้ะ ขั้นตอนนี้สิเป็นประมาณครึ่งทางแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเฮาสิเอาไว้ในตู้เย็นประมาณ2ชั่วโมงแต่ว่าตอนนี้1ชั่วโมงแล้วเฮาก็ออกมา พี่น้องจะเห็นบ่ว่ามันมีน้ำอยู่ข้างล่างนั่นน่ะคือเวลาเฮาใส่เกลือลงไปก็ สิเฮ็ดให้มันขับน้ำจากพวกผักเฮาออกมานะจ๊ะเฮาก็เอามาคนคนฟลิปหรือว่าเขาเอิ้นว่าฟลิปเนาะจ้ะคนทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกรอบจ้ะหลังจากนั้นก็เอาปิดพลาสติกไว้คือเก่าเอาเข้าตู้เย็นไว้คือเก่าอีกประมาณ1ชั่วโมงจ้ะ หลังจากครบชั่วโมงแล้วนะจ๊ะพี่น้องเฮาก็เอาออกมาแบบนี้จ้ะ ต่อไปก็คือเฮาเอามาล้างจ้ะพี่น้องเปิดน้ำล้างเลย พี่น้องเปิดน้ำล้างแบบนี้ประมาณ 2-3 รอบเลยจ้ะ เพื่อผักเฮาสิได้บ่เค็มคักนะจ๊ะพี่น้อง การที่เฮาเอาผักเฮาเอาใส่เกลือแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้แบบนี้นะจ๊ะมันสิเป็นการแบบว่ารักษาความกรอบของผักเฮานำ เวลาเฮาเอาไปดองแล้วมันก็จะยังกรอบอยู่คือเก่าจ้ะ นี่จ้ะเฮาเอามาเทลงแบบนี้แล้วก็เปิดน้ำล้างเลยจ้ะ โดยขั้นตอนการล้างนี่ก็พยายามล้างให้ทั่วๆนะจ๊ะล้างไปประมาณ 3-5 นาทีเลยจ้ะพี่น้องเพื่อสิให้ความเค็มมันออกนะจ๊ะ พอล้างแล้วก็สิได้ประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้องก็เอาถิ่มไว้ให้มันสะเด็ดน้ำก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็กลับมาหาน้ำดองเราคือเก่าจ้ะพี่น้อง สามารถเพิ่มไฟขึ้นจนถึงไฟกลางได้เด้อจ้ะตอนนี้เพราะว่าผักเราพร้อมแล้วนะจ๊ะ หรือว่าถ้าผู้ใดสะดวกนะจ๊ะถ้าจนกระทั่งว่าผักเราออกจากตู้เย็นล้างเรียบร้อยแล้วค่อยมาเฮ็ดน้ำมันก็ได้คือกันจ้ะ หลังจากเราเพิ่มไฟแล้วก็น้ำเดือดจนแบบนี้แล้วนะจ๊ะพี่น้องเราก็ใส่ผักเราลงไปเลยจ้ะผักที่เราล้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ พอใส่ผักลงไปแล้วเกือบเต็มหม้อเลยจ้ะ ก็พยายามบีบให้มันลงไปในน้ำดองเฮานะจ๊ะพี่น้อง ก็คือพยายามให้น้ำดองเฮาท่วมผักเฮานั่นน่ะจ้ะพี่น้อง ระหว่างนี้สิเพิ่มพริกชี้ฟ้าลงไปนำนะจ้ะ อันนี้แล้วแต่คนเด้อจ้ะ แต่ว่าเจ้าของนี่เคยเฮ็ดแบบนี้แล้ว รู้สึกว่ารสชาติของพริกดองนี่แซ่บคือกันพี่น้องลองเบิ่งบ่เสียหายจ้ะ มันบ่เฮ็ดให้เผ็ดนำจ้ะ แต่ว่าเวลาเฮากินน่ะ ผู้ใดมักกินกับพวกแซนด์วิช เอาพริก ผู้ใดมักกินพริกนี่เอามากัดกินนี่แซ่บคือหยังจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเฮาเอาค้างไฟปล่อยไว้เด้อจ้ะพี่น้อง จนกระทั่งมันสิมีน้ำเดือดขึ้นปุดๆจักหน่อยนะจ้ะ ให้มันเห็นว่ามีน้ำเดือดปุดๆขึ้นจักหน่อย เฮาก็พยายามคนๆเอาข้างล่างขึ้นมาข้างบนแบบนี้นะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาถิ่มไว้ประมาณ5-10 นาทีจ้ะ จนกระทั่งน้ำดองเฮามันมีแบบเป็นฟองขึ้นมานะจ๊ะ คล้ายๆกับว่ามันสิเดือดอีกรอบนึง ถึงขั้นนี้แล้วเฮาสามารถปิดเตาได้เลยจ้ะพี่น้อง พอถึงขั้นตอนนี้แล้วเป็นอันสิ้นสุดแล้วจ้ะพี่น้อง แล้วแล้วจ้า จากนี้ก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ก่อนสิเอาเข้าใส่กระปุกเพื่อเฮาเอาเก็บไว้กินต่อไปจ้ะ แล้วล่ะจ้ะพี่น้อง แตงกวาดองรวมมิตร หรือว่าฝรั่งเขาเจ้าเอิ้นว่า Bread and butter pickle นะจ๊ะ อันนี้เอาไว้กินกับแซนด์วิช หรือว่าผู้ใดมักกินเล่นก็ได้จ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะ สูตรนี้ถือว่าเป็นสูตรที่ถูกปากแล้วก็ถูกใจที่สุดจ้ะ จั่งใดพี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ซอยติดตามให้กำลังใจเด้อจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า